อยากกลับไปภูมิลำเนาที่จากมา คิดถึงบ้านทุกครั้งที่แงมองดูท้องฟ้าคิดถึงครอบครัว อยากกลับไปสบตา อยากกลับไปกอดหอมและซบอกฉันที่ผ่านมา คิดถึงวันเวลาที่อยู่ที่บ้านมาห่างไกล มันรู้สึกว่าเหงาทุกครั้งที่คิดย้อนกลับไป ว่ามาอยู่ที่นี่มาทำไมเพื่ออะไร ก็เพราะมันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายไทย มาเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติ ไม่ให้ใครมาทำลายผืนแผ่นดินสยามให้ปลอดภัย ไม่ให้ใครมารุกราน คอยต่อต้านพวกที่มันสันดานไม่ดี และไอ้พวกนี้มันต้องไม่มีที่ยืน ผมขอสาบานและทอทหารคนนี้ ใครจะดูแลไปป้องกันดินรักษาประเทศไทย ด้วยหัวใจและกำลังวังชาทั้งหมดที่มี และพร้อมที่จะยอมพลีกายถวายชีวาเพื่อให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนไทยนั้นปลอดภัยจากอันตรายทั้งหมดทั้งปวง และไม่ต้องห่วงว่าใครจะตาย ชีวิตของพวกเราทุกผู้ทุกคนทุกเหล่าทุกนาย เราพร้อมที่จะสละเพื่อให้ทุกคนได้หลับสบาย แค่ความคิดถึงความเป็นห่วงก็มากมาย ที่จะพอเป็นกำลังใจให้เราได้สู้ไปจนวันตาย จงภูมิใจเถิดที่ได้เกิดมาเป็นชาย ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินแม้จะสิ้นชีวาวาย ไม่รู้สึกว่าเสียดาย ไม่รู้สึกว่าตายฟรี เกิดมาชาตินี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่า แต่ถึงแม้ว่าเราพร้อมและไม่เคยกลัวที่จะตาย แต่อดห่วงไม่ได้ ถ้าคนข้างหลังต้องเดียวดาย นี่แหละคือชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย และสิ่งที่ปนมากับความกล้าก็คือการภาวนา ถ้าเป็นไปได้ทุกครั้งก็อยากให้รอดชีวิตกลับมา ถึงแม้ว่าเข้มแข็งก็ไม่อยากพบกับการจากลาชีวิตล้วนมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ทุกคนต้องการชีวิตมากกว่าความภาคภูมิใจ แต่ถึงยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องตาย แต่ตอนนี้ยังมีชีวิตมีความคิดให้รู้เอาไว้ ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารของชาติไทย จงใช้ชีวิตไปกับความภาคภูมิใจ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัย ได้กลับสู่อ้อมกอดของคนที่อยู่ห่างไกล ได้กลับไปหนุนตักกับคนที่รักและห่วงใย เพราะการครั้งหนึ่งผมเคยผ่านมาก็เลยเข้าใจ ว่าการที่ได้แต่คิดถึงแต่ทำอะไรก็ไม่ได้ มันทรมานแค่ไหนจนแทบจะขาดใจ ทีนี้โปรดรู้ไว้ว่าอะไรที่สำคัญ อย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยวค่อยนี่ก็แล้วกัน อย่าให้ถึงขั้นเห็นกันโลงศพแล้วค่อยหลั่งน้ำตา นี่เอาแต่ร้องไห้เพียงแค่จากกันไม่กี่เพลงลา ดูแลรักษากันไว้ดีกว่าจะได้ไม่เสียน้ำตา เมื่อเขาจากไปแล้วไม่หวนกลับคืนมา จงภูมิใจเถิด